สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้เราสัญจรมา จังหวัดจันทบุรี ที่นี่มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปด้วยกันวันนี้เรามาที่วัด วันยาวล่างหลวงปู่เก๋ง นะหลวงพ่อเจิม แล้วปัจจุบันเจ้าวาดก็เป็นเกจิเหมือนกันนะครับเราจะไปพูดคุยขอความเมตตาจากท่านเจ้าวาดนะครับเล่าให้ฟังว่า นะเกจิ นะที่นี่นะเก่งแค่ไหนอย่างไรมีรูปไหนกันบ้างนะครับนะเดี๋ยวไปกราบนมัสการพูดคุยกับพระอาจารย์นะครับ พ่อนิพนธ์นะฮะหลวงพ่อนิพนธ์
พระครูพระครู
นะครับ นะนี่ฮะ นะหลวงพ่อนิพนธ์เดี๋ยวผมให้ดูรูปเก่าก่อนนะ <laughs> ว่ารูปเก่าท่านนะฮะนี่ฮะโอ้หน้าตาท่านหล่อมากเลยนะครับนี่สมัยเริ่มบวชนะครับนะเริ่มบวชนะกราบนมัสการครับพ่อครับ นะหลวงพ่อวัดนี้ประวัติความเป็นมาอย่างไรฮะ สมัยไหนฮะสร้างสมัยไหนฮะ
สมัยร.5
สมัยร.5 แล้ว
2335
2335 โอ้นะฮะสร้างสมัยร.5
พ.ศ.
มีอดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังมีรูปไหนบ้างฮะ
พ่อเก่งพ่อเก่งพ่อเจิมพ่อเก่งพ่อเจิม
นะฮะ
พ่อเจิมอยู่
พ่อเจิมอยู่นู่นนะฮะ
พ่อ
ครับ
เจิม
นะฮะ
พ่อเก่ง
พ่อเก๋งนะครับอันนี้คืออะไรฮะพ่อฮะ
อันนี้ตาตั้งค่ะตาตั้งของหลวงพ่อเก๋ง
ตาตั้งของหลวง
ตาตั้งจากร.5ถวาย
โอ้ร.5ถวายอันนี้รับจากร.5เลยนะฮะ
ร .5เลยเนี่ยร.5เส้นเลยเห็นร.5เส้นเลย
โอ้ โอ้ฮะฮะนี่ฮะ หลวงพ่อเก๋งเนี่ยท่านเก่งด้านไหนฮะ
เรื่องอาคม
อาคม มีเรื่องเล่าอะไรที่เกี่ยวกับหลวงพ่อเก๋ง ที่บอกขานกันบ้างไหมครับพ่อ
บอกขายหมายความว่า
เรื่องอภินิหารเรื่องประสบการณ์อะไรพวกนี้พ่อ
ตามอาตมาเนี่ยหมายความว่าพระเนี่ย
ฮะ
หลวงตาจ่ายเนี่ยกำลังหุงข้าวกำลังเดือดไหม
ครับ ครับ
นี่พระก็มาปลุกหลวงพ่อเก๋งนี่แหละ
ครับ
พ่อเก๋งเนี่ย
ฮะ
แล้วก็เพื่อความไม่เนี่ยความภายในใจท่านก็หม้อข้าวใหญ่ขนาดเนี้ย
ครับ ครับ
กำลังเดือดท่านก็เอามือไปคน
อืม
พระเนี่ย
ครับ
พระใหม่มันสมัยเก่าพระใหม่
ครับ
คนดูเจียแล้วก็แทงเด็ก มีดมีพับอ่ะแทงปึกปึกปึกไม่เป็นไรเลย
ครับ ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นไรเลย
โอ
พระสิบ้รูปลองดูกันนะ
ฮะฮะ นี่คือหลวงพ่อเก๋ง
ผู้เก่ง
หลวงพ่อเก๋งนี่วัตถุมงคลท่านมี ได้รับความนิยมไหมฮะ
มี มันนานเพราะมันเขาไม่ก็มีในนั้น
มันนานนะฮะ
นานเกินไป
โอ้นานเกินไปนะครับ
นานเกินไป
นะฮะแต่เราก็เก็บ เครื่องของอัฐบริขารไว้
ใช่
นะมีอะไรบ้างที่เก็บไว้ได้
นี่แล้วก็อยู่ข้างในนู่น
ฮะเดี๋ยวหลวงพ่อพาไปดูด้านในหน่อยฮะ
ได้
ด้านในฮะเพราะว่าด้านในเนี่ยหลวงพ่อได้เก็บ นะเก็บสิ่งของ
เนี่ยเป็นของประเภทนี้
นะฮะ
ต้องใช้สันแทมล้อมหายของพ่อเนี่ย
ครับ
อย่างสมัยสุโขทัยอะไรเนี่ยนะ
ครับ นะ
สมัยจีนนู่นข้างล่าง
ครับ โอ้สมัย
คนจีน เครื่องเบญจรงค์อ่ะ
ฮะ อันนี้เก็บไว้ เครื่องเบญจรงค์เนี่ยฮะโอ้โหอันนี้
มีทั้งของใหม่ของเก่า
โอ
สมัย้สุโขทัยอยุธยา
ครับ
เนี่ยเบญจรงค์
โอ้เบญจรงค์นะฮะ
อ่ะ
นะ
ข้างบนจะเป็นอยุธยาสุโขทัยนู่นบน
อ่าฮะโอ
นะรายละเอียด้นะ
อันนี้ประเมินราคาได้ไหมพ่อ
โอ้ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะ โอ้โหนั่นเยอะไหมฮะไอ้ลายเบญจรงค์เนี่ย
มีมากค่ะ
โอ
มีมาก
้ มีมากนะฮะนี่
คือเราเอามาพอมาเป็นประมาณโชว์เป็นประมาณ
อ๋ อเอาโชว์พอประมาณ
ใช่
แสดงว่าต้องมีเก็บอีก
มีเก็บฮะ
อยู่ที่ไหนฮะพ่อ
อยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ข้างบนเนาะโอ้นี่ฮะนะแสดงว่าอันเนี้ยประเมินค่าไม่ได้เลยเห็นว่ามีเสลี่ยง
เฉลี่ยอันนี้เนี่ยตอนนี้มันเป็นช่วงอันนี้
นะ อ่าฮะ
อันเดียวมันคู่เนี่ย
อ๋อ
อันนี้จะไปไหนท่านเป็นรองเมืองขงเนี่ยจะมีคนสี่คนหาไม่ท่าน
อ๋อ
ไอ้เสลี่ยงนี่ก็ทำด้วยไอ้ไม้ไว้หวายอ่ะ
อ๋อเสลี่ยมทำด้วยไม้หวาย
แล้ว ก็ห้อยขาไปไง
อ่าฮะ
แล้วก็ห้อยขาไป
อ๋อ
นั่งได้คนเดียวนั่งคนเดียวเนี่ย
อ๋อ นั่งได้คนเดียว
สี่คนหามเนี่ย
อ๋อนี่ฮะ
เสลี่ยงอันนี้
เสลี่ยมนะอันนี้เป็นไม้ที่หามนะฮะโอ้ฮะนี่นะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นะฮะอันนี้คือของโอ้โหหลวงพ่อพระใหญ่ๆนี่เยอะมากเลย
เยอะ
สมัยไหนฮะหลวงพ่อฮะ
ก็มันทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมกันไป
พระใหญ่ ทั้งเก่าทั้งใหม่ผสมกัน
ผสมกันใหม่คือเราจะไม่บอกว่าไหนไหนของเก่าของใหม่ไม่บอก
อ๋อ <laughs> อันไหนของเก่าของใหม่ไม่บอกแต่ว่า
มันบอกไม่บอกไม่ได้
ประเมินค่าไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะด้านนี้นี่หลวงพ่อทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะ
ใช่ไม่มีปัญ
ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
หา
แล้วเปิดให้ชมไหมฮะหรือว่า
ก็เปิดให้ชมแต่เราต้องดูต้องอยู่นะ
อ๋อเราต้องดู
ต้องดูแลไม่ได้
อ๋อต้องดูแลแล้ว
อันตราย
แล้วเราเปิดให้ชมเนี่ยเวลาที่คนมาชมเรา
เราก็เปิดเข้ามาเราก็เปิดให้ก็ดูชมดูงั้นแต่ไม่เปิด
ให้เขาดูแล้วเรามีพระคอยดูแลไหมฮะ
ให้ดูแลแต่ไม่เปิดดูให้เฉยๆแต่ห้ามเปิดห้ามเปิด
ให้ดูแล ห้ามเปิดให้ดูเฉยๆว่ามีอะไรบ้างนะครับอ๋อนะฮะหลวงพ่ออันนี้คืออะไรหลวงพ่อ
ใช่ใช่ใช่ อะไรนะ
อันนี้ฮะ
อ๋อไอ้ คัมภีร์เทศอ่ะ
คัมภีร์เทศอันนี้สมัยไหนครับพ่อ
คัมภีร์ ก่อนไล่สมัยเนี่ย2448 อันนี้ 86 ฮะแต่มันจะเก่าอันนี้ไอ้ของนี้เก่ามานี่สร้างมาปี2489
2486 86 โอ้
248 2086
โอ้ตู้นี้ก็24กว่า
24ฮะ 2486
โอ้แล้วพวกนี้นี่สมัยหลวงพ่อหรือว่าก่อนฮะ
เนี่ยของเก่าก่อนทั้งเลยเนี่ยคนนี้ก่อนนะก่อนนั่นแหละเนี่ยก่อน
ก่อนทั้งนั้นเลย เนี่ยก่อนทั้งนั้นเลย
ก่อน
โอ้ นะหลวงพ่อก็พยายามเก็บรักษาไว้นะฮะ นะ ไหนฮะ
พระทองคำไม่นั่นนะ
โอ้พระทองคำก็มีโอ้โห
มีดู
นะฮะนี่นะหลวงพ่อบอกนะฮะมีฮะมีแต่ว่าเนี่ยครับนะ
ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผย
ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยนะฮะนะฮะ โอ้
ข้างบนเห็นบนไหม
ข้างบนนั่นฮะโอ้ทองคำโอ้โหเนี่ย <laughs> เนี่ยหลวงพ่อบอกนะหลวงพ่อกระซิบนะฮะแต่ว่าหลวงพ่อปิดอย่างดีนะที่นี่นี่หลวงพ่อองค์นี้นี่คือ
รูปองค์ที่สอง
องค์ที่สองอันนี้พระประหลัดคม
หลวง ประคมอินโทนะฉายาอินโท
นะประหลัดคมอินโท
ประวัติ
แล้วรูปของหลวงพ่อเก่งเนี่ยเรามีไหมพ่อ
หลวงพ่อเก๋งมีเป็น อยู่เดี๋ยวจะมาดู
นะฮะนี่ฮะ
เดี๋ยวนะ
ครับ โอ้หลวงพ่อพาชมหมดเลยนะครับอันนี้เป็นการเปิดเผยนะฮะเปิดเผยปกติเนี่ยไม่บอกใครนะครับนี่ฮะวันนี้หลวงพ่อพาชมนะครับนะใครที่ชื่นชอบก็ช่วยกันแชร์ออกไปแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้หลวงพ่อจะพาชมนะฮะพาชมนี่ฮะเรามาดู นะมาดูตรงนี้ นะ เดี๋ยวฮะ นะครับอันนี้นะฮะนี่คือประวัติที่ทางวัดบันทึกไว้นะครับนะบันทึกไว้ นะครับอันนี้เป็นประวัติของ นะ วัด วังยาวล่างอรัญญารามนะครับอยู่ที่ตำบลขลุงอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี หลวงพ่อเก๋งนะครับหรือพระครูสังฆกิจบุรพาเป็นผู้สร้างวัดนี้นะครับเป็นองค์แรกท่านได้รับนะพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปีพ.ศ. 2430 การพัฒนาวัดมีความเจริญพอสมควรท่านได้รับพระราชทาน ตาลปัตรแฉก1อันตู้พระไตรปิฎก1ตู้คานหามเปนั่งซึ่งแกะลวดลายสวยงามจากรัชกาลที่5นะครับทางวัดยังคงเก็บรักษาไว้หลวงพ่อเก๋งได้ตำแหน่งพระครูสังฆกิจบุรพาปกครองสงฆ์ทางทิศบุรพาตลอด นะการที่วัดนี้เรียกว่าวัดอรัญญารามเพราะก่อนหน้านั้นมีป่าไม้ทึบหลวงพ่อเก๋งมรณภาพเมื่อปีขานพ.ศ. 2450 โอ้โหนะครับ 2450 นะฮะองค์ต่อมาคือพระคมอินโทได้รับสมณศักดิ์เป็นพระประหลัดคมอินโทเป็นเจ้าวาดได้พัฒนาวัดเพิ่มเติมท่านมรณภาพเมื่อปีวอกพ.ศ. 2475 จึงหมดสมัยนะครับนะเจ้าอาวาสองค์ต่อมาก็คือพระเจิมนะมหาปัญโยท่านได้รับสมณศักดิ์ครั้งแรกเป็นเจ้าคณะตำบลต่อมาได้รับเป็นพระครู ประทวนนะครับพระครูสัญญาบัตร พระอุปชาและเป็นเจ้าคณะอำเภอขลุงท่านได้พัฒนาวัดเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากท่านได้มรณภาพลงเมื่อปีพ.ศ. 2541 จึงหมดสมัยท่านพ่อเจิมเจ้าวาดองค์ต่อมา ปัจจุบันคือพระครูพิพิธกิจจานุการพระอุปชาเป็นเจ้าคณะตำบล นะ วันยาวนะครับนี่ฮะอันนี้คือ นะประวัตินะคร่าวๆนะครับของหลวงพ่อเก๋งอันนี้คือประวัติหลวงพ่อเก๋งนะฮะนี่คือประวัติหลวงพ่อเก๋ง นะประวัติหลวงพ่อเก๋ง นะครับ นี่เดี๋ยวนะประวัติเนี่ยนะเราจะลำเลียงให้ท่านได้รู้นะครับนะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูฮะพาไปดูวันนี้เนี่ยนะเป็นนิมิตหมายอันดีพ่อเจิมนะเรามาดูบารมีของท่านหน่อยนะครับนะสรีระสังขารหลวงพ่อเจิมนะครับนะโอ้โหนี่นะผมถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสมานะขอบารมีหลวงพ่อเจิมนะครับนี่ฮะ นะหลวงพ่อเจิมนะท่านยังอยู่ ในโรงแก้วนะครับนะขอบารมีหลวงพ่อนะคุ้มครองปกปักรักษา แฟนานุแฟนหนังสือพิมพ์ Kampeenews ด้วยนะครับนี่วันนี้เราพามานะพามาดูนะครับ แล้วพามากราบนมัสการสรีระสังขาร หลวงพ่อเจิมนะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อเจิม นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านเจ้าวาดท่านมานะมาเล่าให้ฟังนะครับนะท่าน
จากนั้นรองเมืองขลุง
นะเดี๋ยวฮะเรามาดูรูปหน่อยฮะนะที่หลวงพ่อ นะ
พ่อเก๋งได้รับจากรัชกาลที่ 5
ครับนะนี่ฮะ
เหลือห้าถวาย
ครับ ฮะนี่ หลวงพ่อท่านนะนำมาให้ชมนะครับนี่รอห้าฮะ
รอห้า
รอห้านะครับ ที่ถวายมานะฮะ
ถวายรับ
อันนั้นคืออะไรครับพ่อฮะ
อันนั้นมันเป็นไอ้ ไม้ที่เขาสร้างราคาแผ่นละ
อ๋อ
ราคาแผ่นละดูสิแผ่นละเท่าไหร่อ่านสิ
นะ
สร้างวัดครั้งแรก
เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงว่าแผ่นละเท่าไหร่
อือ
นะบัญชีรายชื่อสร้างกุฏิเมื่อปีมะแม่นะฮะ
อือ อือ
2462 จำนวนเงินซื้อไม้สุง1 บาท โอ้ฮะไม้สุงราคา1 บาทครับตอนนั้นฮะ เนี่ยฮะ
ราคา1 บาท
1 บาทนะฮะ เนี่ย หลวงพ่อท่าน
อือฮึ
นะ อันนี้คือ
อันนั้นอันเดียวกัน อันเดียวกัน
ต้นแบบ
ต้นแบบนั้นต้นฉบับ
ต้นแบบ
หลวงพ่อเก๋งอะไรนะ
นี่
เราเมืองขลุง
หลวงพ่อเก๋งฮะเนี่ย
พ่อเก๋ง พระครูสังกิตพระครูสังกิตบุรพา
นะหลวงพ่อเก๋ง สังฆกิจบุรพานะ
สังกิตบุรพา
หลวงพ่อเก๋งนะครับ
นี่ไงเห็นไหมนี่ ใช่
ครับ
นี่
เอารูปหลวงพ่อเก๋ง
เนี่ย
นะ
ท่านบอกเจ้าที่การเก๋งเป็นพระครูสังกิตบุรพา
พระครูสังฆกิจบุรพานี่ฮะเนี่ยหลวงพ่อเก๋งฮะหลวงพ่อเก๋งที่หลวงพ่อเมตตาเล่าประวัติเมื่อกี้เนี่ยนะครับประวัติท่านคร่าวๆยังไงฮะหลวงพ่อฮะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้โหแล้วบอกไปเชียว
นะฮะ
ถามที่เล็ก
เพราะ นะฮะ
ที่เล็กอะพระหลวงตาจ่ายกำลังหุงข้าวนะดุดเปิดไอ้ที่เล็กมันคันมือเลยพอเก๋งเข้ามือไปคนเลยไม่เป็นไรเลยเนี่ย
ครับ เอามือไปคนในหม้อข้าวร้อนๆ
หมอข้าว กำลังเดือดหม้อไอ้ข้าวที่หุงให้หมาตอนเด็กจนเย็นไง
อ่าฮะ
เนี่ย
โอ้
ไอ้องค์ก็แทงเขานี่ไอ้ที่เด็กแทงไม่เข้าเลย
แทงไม่เข้าเลย
อีกคนก็ไม่แทงอีกคนเข้าแทงเข้าพวกเขา
โอ้
ไม่เชื่อ
ครับ
ก็แทงเข้าเลย
ครับนะถ้าพูดถึงย่านนี้เนี่ยในสมัยอดีตเนี่ย เกจิองค์ไหนดังที่สุดฮะ
เนี่ย
หลวงพ่อเก๋งเนี่ย
ใช่
ดังที่สุดแล้ว
ใช่
นะแล้วท่านอยู่วัดนี้วัดเดียวหรืออยู่วัดอื่นด้วย
อยู่ที่นี่วัดเดียว
อ๋อวัดนี้วัดเดียวนะฮะอ๋อนี่ถ้าเขตนี้เรียกว่าเขต รวมๆเรียกว่าเขตอะไรฮะ
เขตมันยาวล่างเนี่ย
วันยาวล่าง
มันยาวนั่นแหละ
อ๋อนี่นะครับนะ นี่หลวงพ่อเก๋งดังที่สุดแล้วฮะนะครับ นะก็อยู่ในยุครัชสมัยรัชกาลที่
รอห้า
5รัชกาลที่5นะครับนี่ฮะ
ก็นั่นแหละองค์นั่นแหละ
นะองค์นี้
ไอ้เนี่ยท่านลงท่านเองเนี่ย องค์รอ5 เซนเลยเห็นไหม
โอ้นี่
เนี่ยรอ 5 เซน
นี่ นี่
พระปรมินทร์นะ
นะ โอ้เนี่ยพระหัตถ์ร5นะฮะนี่ฮะ
รอหัดรอ5เลยเนี่ย
นี่ โอ้ฮะนี่ฮะได้รับจากร5เลยนะครับนี่เราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะนี่
อือฮึ ใช่ใช่
ลายเซ็นนะครับนี่ นะ โอ้ฮะ
รอ5
ร5นะฮะอ่ะเดี๋ยวพา ไปกราบนมัสการสรีระสังขารนะฮะหลวงพ่อเจิมฮะหลวงพ่อเจิมนี่
อายุ
อยู่ในยุค ปีพศเท่าไหร่ฮะพ่อฮะ
มีประวัติตรงนี้ประวัติพระเจิม
นะฮะ
นี่ประวัติ
ครับนะ
ต่อมาเจ้าวาดรูปที่สาม
อ่ะลง นะหลวงพ่อเจิมอยู่ด้านล่าง
รูปที่สาม ด้านล่างนะ
อ๋ออยู่นู่นนะครับประวัติหลวงพ่อเจิมนะครับนะ นั่นฮะประวัติหลวงพ่อเจิมนะประวัติหลวงพ่อเก๋งเดี๋ยวยังไงผมจะลำเลียงเรื่องประวัติให้นะครับนะ
อีก ครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้มาให้หลวงพ่อพาชมก่อนนะครับพาชมก่อนนะครับนะท่าน หลวงพ่อ นะหลวงพ่อนิพนธ์นะครับ
นิพนธ์
นะท่านนะได้พา นะพาชมก่อนนะฮะอันนี้หลวงพ่อฮะนะท่านมรณภาพปีไหนฮะ
พ่อเจิม 2514 14ฮะ
2514โอ้แล้วทำไมถึงเก็บสรีระสังขารของท่านไว้
ก็ศิละท่านไม่เปื่อยไม่เน่าอ่ะ
ไม่เปื่อยไม่เน่า
ไม่เหมือนไม่เน่าเหมือนเดิมไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเด็กไม่ ไปไว้ตรงนู้นน่ะ
ฮะ
เด็กวัดมันบอกอ่ะเอ้ยมันไม่กลัวพ่อบอกพ่อนอนหลับ ไม่ท่านไม่มีกลิ่น
อ๋อ ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นและไม่เหม็น
ไม่เหม็น
ฮะทุกวันที่10ฉันจะทำบุญทำความสะอาดของท่านเนี่ยเปลี่ยนเป็นผ้าเป็นอะไรทั้งหมด
นะ อ๋อ
ทุกวันที่10ทุกปี
ทุกวันที่ 10นะฮะแล้วทำไมต้องห่มผ้าด้วยอะฮะ
ก็ผ้าต้องคลุมไม่คลุมก็แล้วมันรังเกียจนะสังขารน่ะ
อ๋อแล้วไม่มีจีวรเหรอฮะ
ไม่มีจีวรมี
จีวรมี
อยู่ไหน
อ๋ออยู่ด้านใน
ฮะก็
นะห่มจีวรแต่ห่มผ้าให้อีกทีนึง
รัดจะคดรัดอกเหมือนพระเราเนี่ยแหละ
เหมือนพระนะครับแต่ว่าห่มผ้าให้อีกทีนึง
ใช่ใช่ให้มันทีละให้มันดูสวยงามไง
ให้ดูสวยงาม
มือเท้าอะไรกันเนี่ยเราก็ปิดนะ
อ๋อปิดนะครับนะหลวงพ่อไม่อยากจะให้เห็นทั้งองค์
มันอุจจาระ
ฮะก็เลย เอาไว้อย่างนี้
อย่างนี้
อันเนี้ยหลวงพ่อตั้งใจจะเก็บ
ก็ไม่เก็บไปเรื่อยๆพ่อเก็บไปเลยฮะ
ไว้เรื่อยๆนะเพราะว่าถือว่าเป็น
เพราะว่าโยมเขาศรัทธาพ่อหนึ่งไม่เน่าไม่มีกลิ่นไม่เหม็นไม่มีอะไรทั้งหมด
ครับอ๋อ
เนี่ยรูปเนี้ยไม่มีกลิ่นเหม็น
อ๋อฮะ
อายุ92อ่ะ
อ๋อหลวงพ่อทำไมพระของไทยเนี่ยส่วนใหญ่มรณภาพแล้วไม่เน่า เพราะว่าที่อย่างต่างประเทศเขาต้องเป็นมัมมี่นะก็ต้องพันผ้าพันอะไรแต่ทำไมของคนไทยเนี่ยถึงเป็นอย่างนั้นนะฮะคือเกิดจากอะไร
ใช่ใช่ มันอยู่ฌานสมาบัติเหมือนกันนะ
อ๋อ
ผู้ที่ปฏิบัติอ่ะผู้ที่ปฏิบัติอ่ะ
ครับ
ได้ฌานได้สมาธิทำไงก็ได้ทำไง
อ๋อเกี่ยวกับอาหารการกินด้วยไหมฮะ
มีส่วนด้วยมีส่วนด้วยคือไม่ฉันเนื้อไม่ฉันฉันแต่ผักอย่างเงี้ย
อาหาร อ๋อ
มีส่วนร่วม
มีส่วน
ไม่มีส่วนด้วย
ก็เลยทำให้สรีระสังขารของท่านเป็น
ไอ้อย่างฉันกับแมงมุมมามฉันน้อยๆฉันเนี่ยพ่อเนี่ยนิดเดียวฉันนะทุกปีฉันอยู่กับฉันเนี่ย
ฮะ ฮะ อ๋อ อ๋อ
นิดเดียวข้าวจานนี้นิดน้อยไม่ได้ฉันมากมาย
อ๋อไม่ได้ฉันมากมาย
แล้วก็อยู่ถึงเก่าอายุ12คิดดูเนี่ย
อ๋อฮะฮะท่านฉันน้อย
น้อย
ฉันน้อยแล้วก็เนื้อสัตว์ก็ไม่ค่อยฉัน
แล้วก็ไม่เคยเรื่องอาหาร น้อยที่สุดน้อยสุด
โอ้เนี่ยแหละครับนาหลวงพ่อเจิมหลวงพ่อเจิมเนี่ยมีวัตถุมงคลดังด้วยนะ
ก็มีฮะ
มีใช่ไหมที่เป็นประเภทเหรียญนะฮะ
มี เหรียญ
แล้วประสบการณ์เขาเคยมีการบอกเล่าเรื่องประสบการณ์บ้างพ่อฮะ
หลายอย่างที่ไปเชียงใหม่พวกเชียงใหม่มันเห็นมันชอบเลยมันประสบการณ์มันฟังไม่เป็นไร
ฮะฮะ อ๋อฮะฮะรถคว่ำไม่เป็นไร
ไม่ แล้วก็จึงอะไรที่ด่าน
อ๋อ
สายนึง
บ้านบึงเหรอฮะหรือ
สายบึงน่ะ
บ้านบึงฮะฮะ
ไอ้ป้อมมันทุกเบียดไปแล้วมันโดนจี้
ครับ
เนี่ยได้คนเห็นพอเจิมเนี่ย
อ๋อ อ๋อเหรียญ
ยิงไม่ถูกเลยอ่ะ
ยิงไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยใช้ปืนยิงไม่ถูกเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อฮะฮะฮะนี่ฮะหลวงพ่อเจิม
หลวงพ่อเจิม
นี่ฮะหลวงพ่อเจิม นะครับแม่นะวันนี้เราได้มีโอกาสนะครับนะมา
เนี่ย สรีระท่านนั่น
นะ นะฮะ
ตอนที่ท่านมรณะสรีระท่าน
อ๋อนี่ฮะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีเน่าไม่เหมือนเดิม
นะเดี๋ยวมาดู ฮะฮะ
ออกยกไม่ได้เลยยกไม่ได้ดูได้เลย
อ๋อนี่ฮะนี่
เนี่ยสรีระท่านเหมือนเดิมไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรหรอก
นะ นะ นี่ฮะนี่ฮะ อ๋อสรีระของท่านนะครับเนี่ยนะหลวงพ่อบอกว่าไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นอยู่อย่างนั้นก็รู้สภาพยังไงเหมือนเดิมเลย
ไม่มีกลิ่น อ่าฮะ
อันนี้มันหลายสิบปีเนี่ยยังของใหม่7-8 วันใช่ไหม
อ่าฮะ
9 วัน10 วัน
นี่ฮะ โอ้หลวง
เนี่ยไว้อยู่10เนี่ยตั้งเป็น12 วันอ่ะยังอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้
อ๋อ
12 วันนะ
อ่าฮะ
แล้วรูปเรือก็จะเหมือนเดิมอย่างนี้
อ๋อนี่ว่ารูปไหนบ้างนะฮะอันนี้
อันนี้หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเก๋ง
หลวงพ่อ
หลวงพ่อคมหลวงพ่อเก๋งพ่อเก๋งพ่อคมหลวงพ่อเจิม
อันนี้นะครับอันนี้
หลวงพ่อเก๋ง
ถ้าพูดถึงว่าเป็นประธานสงฆ์ของที่นี่ได้ไหมฮะหลวงพ่อ
ได้ฮะ
นะองค์แรกเลยนะองค์ปฐมเลย
สัง ฆกิจบุรพาเนี่ย
สังฆ
พระครูสังฆกิจบุรพา
พระ สังฆกิจบุรพาหลวงพ่อเก๋ง
เนี่ยประหลัดคมพระประหลัดคม
นะครับรูปเหมือนองค์นี้ พระประหลัดคมนี้องค์ที่สองเหรอฮะ
อินโท
พระประหลัดคมอินโท
ฉายาอินโทที่สององค์ที่สามพระครู
องค์ที่สององค์ที่สาม
หลวงพ่อเจิม
หลวงพ่อเจิม
พระเจิมพระครูพิพิธ ปัญญาคุณ
โอ้โหทำเหมือนมากนะ
เหมือน
เหมือนนะฮะอ๋อนี่เท่าองค์จริงนะฮะ
องจริงทำจริง
เท่าองค์จริงนี่โอ้
โอ้นี่เล็กหน่อยอันนี้ใหญ่ฝาหนูเล็กของเล็กนิดเดียวตัวทำไมมาประมาณตั้ง140
เล็ก อ๋อ อ๋อตัวท่านเล็ก
เล็ก
แต่อันนี้จะใหญ่กว่าตัวท่านเหรอ
ใหญ่ฝาใหญ่ฝา
อ๋อใหญ่กว่านะฮะอันนี้สร้างปีพ.ศ.อะไรฮะ
123
23พร้อมกันหมดเลยไหมฮะ
ไม่นะแต่ก่อน
อ๋ออันนั้นมาก่อนอันนี้มาที่หลังนะ
อันนี้หลังจาก ทำเนี่ยเขามรณะแล้วทำนี่ทำก่อนท่านองค์มรณะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นเนื้อโลหะ
โลหะ
อ๋อนะฮะเนื้อโลหะหล่อนะครับนี่ฮะ นะสามองค์นี้นะครับนี่หลวงพ่อเก๋ง
เก่งพระเก่ง พระคง
นะฮะทำไมหลวงพ่อเก๋ง รูปถึงทำเป็นแบบสะดุ้งมารเป็นแบบมางปานวิชัย ทำไมไม่เป็นสมาธิแบบนู้นฮะ
ตอนนี้เป็นแบบนี่ก็ห่มผ้าแบบหาธิกายนี่แบบธรรมยุทธ์ไง
อ๋อนะฮะนี่นะอ๋อหลวงพ่อเก่งนี่ธรรมยุทธ์เหรอฮะ
ไม่ใช่รู้ธรรมกายเนี่ยแต่ห่มแบบนี้
อ๋อท่านอยู่ห่มแบบนี้
พารถไหลพารถธรรมดาไม่มี
อ๋อพารถไหลธรรมดา
นี่ตอน
นะครับ
อาตมาของโยมของเนี่ยหลวงพ่อเจิมเนี่ยท่านรัดปก อาตมาก็รัด
อ๋ออันนี้ไม่เหมือนกันเลยนะ
ฮะ
อันนี้รถไหลนะ
ฮะ
นะแต่ดูงดงามนะเพราะทำแบบสวยเลยนะฮะนี่อันนี้เป็นแบบห่มรถไหล
ฮะ ใช่ใช่ รถไหลฮะ
ไอ้ห่มแบบนี้เขาเรียกห่มอะไรครับพ่อฮะ
รถไหลเหมือนกัน
รถไหลเหมือนกัน
ผ่าสังฆาติ
ผ้าสังกติ
ผ่า
แล้ว ห่มคลุมอย่างนี้ นะอันนี้ห่มคลุมใช่ไหมพ่อ
อันนี้ผมแจกเป็นของมหาพระมหากายหากายแท้เลย
อ๋อแท้เลย
แท้
อ๋อจะห่มแบบนี้นะพ่อนะ
มหากายแข็งก็จะมี พันเป็นไอ้เนี่ย
อ๋อมีพัน
มังกรมีมังกร
อ๋อมีมังกรอยู่ที่แขนเนี่ยพันเนี่ยนะฮะ
พันเลยออกจากว่าใช้คุมแบบนี้
อ๋อออกจากวัดนี่คุมแบบนี้
ไปบ้านโยมคุมแบบนี้
คุมแบบนี้ถ้าไปบ้าน
ถ้าอยู่วัดอย่างนี้
อ๋อถ้าไปวัด
อย่างนี้ไว้ทำวัดเช้าวัดเย็นนี่
นี่ วัดทำวัดเช้าวัดเย็นจะห่มอย่างนี้อ๋อนี่เพิ่งได้รับความรู้ <laughs> นะฮะ
เหรอ
นะฮะ
นี่ทำวัดเช้าวัดเย็นต้องอย่างทุกรูปต้องพรมแบบนี้หมด
นะว่า อ๋อถ้าทำวัดเช้าวัดเย็นต้องห่มแบบนี้ทั้งหมด
เนี่ยทุกรูปทุกรูปเลย
ทุกรูปเลยนี่ฮะนี่
เนี่ยเชิญ
นะครับ นี่ฮะ โอ้นี่ทำสามแบบเลย
ใช่
สามแบบเหมือนจะบอกว่า เป็นสามเอกลักษณ์
เอกลักษณ์ ใช่ อ่า
นะฮะอันนี้นะก็จะห่มแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นแบบถ้าเราจะพูดทั่วไปก็เหมือนกับว่าปางมารวิชัย
อ่า
นะมารวิชัยหรือสะดุ้งมารนะครับอันนี้ก็
ใช่ อืม
มารวิชัยหรือสะดุ้งมาร
อ่า อ่าใช่
แต่ถ้าอันนั้นนะสมาธิ
สมาธิฮะ
นะสมาธินะฮะสามองค์
อือฮึ
นะสามองค์นี่ก็ถือว่านะศักดิ์สิทธิ์มีคนเคยมาขอแล้วได้เรื่อง โชคลาภไหมครับพ่อ
เขาก็มีเหมือนกัน มี
สรีระสังขารของ
ฮะใช่
นะฮะ
บางทีบางครั้งเราทำบุญเนี่ยเขาจะเอาวันเกิดของท่านไป
อ๋อ อ๋อหลวงพ่อเจิมนี่อายุท่านเท่าไหร่ฮะพ่อฮะ
92
92นะ
เยี่ยม 92
โอ้92นะฮะนี่ฮะ
พอเจอองค์นี้88
อ๋อ
องค์นี้60ฝ่า
อันนี้
88
88ท่านมรณภาพ
ฮะ
88ส่วน
นี่มาตอนนึกมานี่
พ่อคม
60ฝ่า
60กว่าพ่อคมเนี่ยอายุน้อยกว่านะฮะแล้วก็
อือฮึ ฝ่าอันนี้ 92
โอ้โหอายุยืน
70พรรษา
โอ้70พรรษาบวชตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลย
ฮะ
นะ20เลยนะครับนี่ฮะ
อือฮึ
โอ้นะครับนี่คือวัด วังยาวล่างนะครับนะมีอดีตนะในเขตของวัดวังยาวล่างเนี่ยหลวงพ่อ มีเกจิดังๆมีใครบ้างฮะในเขตนี้
มีกองที่วัดซึ่งบน
นะ
วัดซึ่งบนวัดหนึ่ง
ฮะ
วัดซึ่งบน
วัดสินบน
ฮะ
นะฮะ
แต่ก็มรณะไปแล้ว
อ๋อ
วัดซึ่งบน
วัดสินบนนะครับนะฮะนี่ฮะนะแล้ววัดของเรานี่ มีอาณาบริเวณเท่าไหร่ฮะพ่อฮะ
ฝั่ง10เอา ที่ดินเหรอ
ที่ดินฮะ
17 ไร่ฮะ
17 ไร่นะฮะมีสิ่งปลูกสร้างอะไรอยู่บ้างฮะ
มีถาวรวัดก็มีกุฏิศาลาการประเรียน
กุฏิศาลาการประเรียน
มีหอฉัน
หอฉัน
แล้วก็ มีเมนมีอะไรเนี่ย
มีก็มีครบแหละ
มีครบฮะ
โบสถ์สร้างสมัยไหนฮะพ่อฮะ
โบสถ์เก่าเขาสมัย จำไม่ได้ทีนี้เนี่ยเพราะฉันมันเริ่มมาสร้างใหม่
อ๋อหลวง
หลังนี้สร้างใหม่ฮะ
พ่อสร้างใหม่ปีไหนฮะ
ปี2537
2537 เริ่มสร้างโบสถ์
ฮะ โบสถ์สร้างใหม่
นะฮะโบสถ์สร้างใหม่นะฮะ
นี่ของเก่าอยู่ โบสถ์เก่าสร้างนี่
โอ้โบสถ์เก่านั่นฮะ
สมัยอยุธยา
โอ้
นี่สมัยอยุธยา
โบสถ์เก่านี้เป็นโบสถ์มหาอุดไหมพ่อฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะโบสถ์เก่านะฮะนั่นคือโบสถ์เก่านะฮะ
สมัยอยุธยา
สมัยอยุธยา
ฮะ
นะฮะ
มาตอนหลังฉันก็รื้อออกแล้วก็สร้างทับ้
โอ อันนี้โบสถ์ก็ต้องมาก่อนหลวงปู่เก๋งอีกนะฮะ
หาเก๋งก็สร้างสิ
อ๋อ
สร้าง
หลวง
พอเก๋งก็สร้าง
ปู่เก๋งท่านสร้าง
เขาเป็นพระรูปแรกที่สร้างมาอยู่นี่เป็นที่นี่เป็นเจ้าวาดที่นี่
อ๋อรูปแรกเลย
ก่อนก็อยู่ท่าเรือท่าเรือนู้น
อ๋อนี่ฮะ
แล้วย้ายหลังจากที่ไอ้คลื่นมันซัดไปวัด
อ๋อ อ๋อ
ไปหมดเลย
อ๋อ ฮะ
แล้วก็เลย ย้ายตัวเองมาอยู่ที่นี่ แล้วก็สร้างสาวรวัตถุที่นี่
อ๋อ
เป็นรูปแรกปัจจุบันนี้วัดที่เนี่ยมีสี่เจ้าวาดอาตมาเป็นรูปที่สี่
ครับนะหลวงพ่อเป็นรูปที่สี่
รูปที่สี่ฮะ
รูปที่สี่โอ้แสดงว่าเจ้าว่าแต่ละรูปเนี่ย ยืนยาวพอสมควรนะยืนยาวพอสมควรเลยฮะโอ้ฮะฮะนี่ฮะนะ
ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ถึงขนาดนี้แต่ใจรัก
โอ้ ใจรัก <laughs>
บวชเองนะบวชเองเงินไม่ต้องเลย
ครับ อ่าฮะ
ออกจากทหารมาเป็นทหาร2 ปี
ฮะ
ออกจากทหารมามันเอาเงิน 80,000 ต่างยกโรงเรียนอะไรที่กดจิกอ่ะ
เอา แสดงว่าหลวงพ่อมีสองสีเท่านั้น สีเขียวแล้วก็มาสีเหลืองเลย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ฮะ หลังจากนั้นก็มาบวช
ก็ โอ้ฮะ
เลยเอาเงินมาเอาเงินเรานะบวชให้โยมจัดการบวชให้เงินเขา
โอ
เงิน้โยมไม่ต้องออกเลยแต่ฉันออกคนเดียว
ครับครับฮะเนี่ยฮะนี่ฮะ เอาละฮะ หลวงพ่อขอพรญาติโยมหน่อยหลวงพ่อครับ
ขอให้ทุกท่านที่มาในที่นี้จงมีแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะละโดยทั่วกันทุกผู้ทุกท่านเทอญ
สาธุครับ ครับนะฮะท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับอย่าลืมติดตามรายการพระดีเกจิดังเวลา 11 นาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงวันนี้พิเศษหน่อยนะครับออกมานอกรอบแล้วก็เวลาทุ่มกว่าๆนะครับนะทุกวัน ส่วนทาง YouTube นะฝากไว้ด้วยนะครับทาง YouTube นะก็ติดตามนะคัมภีร์นิวนะทาง YouTube นะครับทุกวันเช่นกันนะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆผมจะทิ้งบรรยากาศตรงนี้ไว้แล้วก็กราบลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
โอ้โห